เออแม่งไม่ได้ให้เตรียมการอะไรเลยนะครับทุกคนคือมันว่าจะมาก็มามัน The Battle Cat อัปเดตใหม่นะครับในวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของได้ลาติเกตฟรีอ่ะ ก็จะสุ่มในส่วนของ อันนี้แล้วกันนะก็คือสุ่มไม่ได้อ่ะได้อูเบอร์ก็เอาไปอัพอ่ะ ก็แค่นั้นนะ โอเคครับได้ super rare นะ ก็คือบูชาสิตวะโอเคบูหาสิตวะอ่ะ โอเค ก็มาดูอัปเดตเฉยๆอ่ะก็คือไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรอ่ะเพราะวันพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปคลิปอันนี้คลิปดองนะครับลงตั้งแต่วันที่8ตั้งแต่วันที่8นะครับได้ลิทแคทแม็ก มันเพิ่มด่านอะไรเข้ามาวะครับพี่อยากรู้อ่ะ คือถ้าเกิดอยากรู้ใช่ไหมเนี่ยครับมันจะมีอีเวนต์อยู่นะ ก็คือมันจะมีอีเวนต์อะไรใหม่เข้ามา นี่ครับ Empress Research Event เนี่ย Arcana Concert มันเพิ่มเข้ามานานแล้วก็ตามแต่ว่ามันเพิ่งอันนี้เนี่ยโอ้ไซออนบิโปอินฟูฟีเจอร์เฟเซอร์ เฮ้ยนะครับในวันนี้อันนี้บัญชีหลักนะ ก็ในส่วนของพุทธสัตวะอะฮะมาก็มาดิครับก็มาเลยก็ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น ในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับเขาก็จะเพิ่มในส่วนของร่าง3ตัวใหม่ ยูนิตตัวใหม่ ก็คือเพิ่มมาใหม่มานิดนึงนะไปดูอีกบัญชีหนึ่งดีกว่าครับ โอเคมีอยู่ด้วยเว้ยแนวอัปเดต reward โอเค นะก็เอามาสุ่มเฉยๆอ่ะบัญชีหนึ่งมันก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีจะได้อูเบอร์อีกตัวหรือเปล่านะ ขอแล้วกันนะ จะทีบเหรออ๋อ หยิบแชทโอเค ไม่ได้ไม่ว่าโอเค มันก็แล้วแต่โชคเว้ยเนาะ ช่วยไม่ได้โอเคมาสุ่ม ได้อะไรได้อะไรขอดูหน่อย ได้แคทจ็อบนะแคทจ็อบโอเคแคทจ็อบอ๋อก็คือว่าดี โอ้โหบัญชีนี้แทบไม่ได้เล่นเลย อย่างนี้ นะครับคลิปนี้ก็จะ ลองเข้ามาแบบดูอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวผมไปอ่านก่อนแป๊บนึงนะ โอเคเนาะในส่วนของ ที่เขาเพิ่มมาก็คือ New to Soft Matic for Cat นะ ล็อกเคเตียน เคเตียนนี่คือตัวอะไรอะ Talent of the Lot at the Cat with Talent Unlock นั่นเองแล้วก็ Uncanny Legend แบบเพิ่มแบบอื่นๆมีคอมโบใหม่คอมโบใหม่ไปดูหน่อย ครับในส่วนของคอมโบใหม่นะครับจะมี
นี่ค่ะ
คอมโบใหม่ไหน ไหนวะ อันนี้แหลกๆ เพราะว่าเปลี่ยนแอปไปบ่อย แหลกนิดนึงนะ โอเค คอมโบใหม่มันมีอะไรบ้างอะคอมโบใหม่อะ เดี๋ยวบอกว่าเขามีคอมโบใหม่อะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ unlock หรือเปล่าวันก็ไม่รู้ด้วย แต่ที่แน่ๆนะ ขอนี้แป๊บนึง
มาหา
อัพก่อน
เปิดมาเจอจังๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคครับ ครบแล้ว <gasps> บาฮามุดนะ เคฟซีบาฮามุดแคทนะ ใช้500,000 XP ในการอัพยับ อัพไป โอเคครับ ไปเล่นๆกัน วาคิริแคทก็อัพ อัพ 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 อัพไปก่อน อัพ อัพไปแล้วก็แค่นั้นนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ผมหาคอมโบไม่เจอแป๊บนึง อัปเดตนั่นเอง แค่นั้นจ้า แค่มีอัปเดต คลิปนี้ก็เป็นคลิปดองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีนะ แต่ว่าคลิปนี้ผมรีบอัดไง เพราะว่าพรุ่งนี้ผมคลิปไม่ลงนะ พรุ่งนี้ผมไม่ได้อัดคลิป อันนี้คลิปดองแต่วันที่8นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย เดี๋ยวมาดูกันผ่อนคลายได้เล่นทีเดียวไม่มีอะไรมาก บาย แล้วก็ขอบคุณที่ดูครับ